เมื่อเด็กหนุ่มที่เข้ามาทำงานในร้านหนังสือ เขากลับได้พบเจอกับเรื่องราวที่สยองขวัญ เมื่อเขาได้ขึ้นไปทำงานบนชั้น2ของร้านทำให้เขาได้พบเจอกับดวงวิญญาณที่วนเวียนอยู่ชั้นบน และเข้ามาหลอกหลอน เขาจะตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ หรือจะหนีจากที่นี่ไป มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า The Black Moon คืนเดือนดับใน EP ที่ 2 ที่มีชื่อตอนว่าชั้น 2 เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชม The Black Moon คืนเดือนดับแบบเต็มๆ สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางช่อง YouTube ของพลอยชมพู หรือทางลิงก์ที่ผมแปะไปใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวใน EP ที่ 2 ในตอนชั้น 2 จะต่อเนื่องจากใน EP ที่ 1 เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่พี่แจ็คที่ดำเนินรายการต่อ หลังจากที่ผู้ชมที่โทรเข้ามาเล่าเรื่องสยองขวัญที่มีชื่อว่าน้อง ที่เล่าเรื่องคืนแรกที่กลับบ้าน พี่แจ็คได้พูดส่งท้ายกับเรื่องคืนแรกที่กลับบ้านว่า ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว กับสายแรกที่โทรเข้ามาในค่ำคืนนี้ เรื่องที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องคืนแรกที่กลับบ้าน ซึ่งทางพี่แจ็คนั้นก็ได้แสดงความรู้สึกออกไปว่า เรื่องนี้ทั้งตื่นเต้นและน่ากลัว หลายๆคนที่ได้รับฟังก็คงจะขนลุกไปตามๆกัน เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนบรรยากาศจากให้ผู้ชมนั้นโทรเข้ามาเล่าให้ฟัง เป็นการนำอีเมลฉบับหนึ่งจากที่ผู้ฟังทางบ้านนั้นส่งเข้ามาทางรายการ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกดสดๆซึ่งคนที่ส่งเข้ามานั้นมีชื่อว่า A เขาได้บอกว่าเขานั้นได้ไปเจอประสบการณ์ตื่นเต้น และน่ากลัวสยองขวัญ หลังจากที่เขาได้ไปฝึกงานที่ร้านเครื่องเขียนแห่งหนึ่ง เรื่องราวในอีเมลได้บอกว่า เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของชั้น 2 เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เขาได้ไปทำงานเป็นร้าน gift shop แห่งหนึ่ง ขายอุปกรณ์เครื่องเขียน แล้วก็หนังสือต่างๆนานา ชั้นล่างจะเป็นหน้าร้าน ไว้ให้เด็กๆนั้นมาซื้อเครื่องเขียน แล้วก็มาอ่านหนังสือ ส่วนด้านบนนั้นจะเป็นคลังสินค้า และเรื่องราวก็ได้ตัดมาที่ร้านหนังสือแห่งนี้ที่มีชื่อร้านว่าจินตนา ตอนแรกที่เอเข้ามาทำงานที่นี่ เขาได้ถูกรับเข้ามาทำงานเพื่อเช็คสต็อกของอยู่หน้าร้าน ระยะเวลาที่เขาทำงานที่นี่เพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้น และเรื่องราวก็ย้อนมาในตอนที่เอนั้นเข้ามาสมัครงานที่นี่ใหม่ๆ เขาได้เจอกับเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าเจ๊เล็ก ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเจ๊เล็กเนี่ยนำแสดงโดยพลอยชมพูเหมือนกับ EP แรกนะครับ ซึ่งเรื่องราวในทุกๆ EP นะครับจะไม่ใช่เรื่องราวที่ต่อเนื่องกัน แต่เป็นนักแสดงคนเดิมที่เล่นเท่านั้นนะครับ เพราะว่า The Black Moon ในคืนเดือนดับนะครับอำนวยการสร้างโดยพลอยชมพู พลอยชมพูเนี่ยก็เลยเล่นเองในทุกๆ EP นะครับโอเคครับ ตัวของ A เนี่ยได้เข้ามาสัมภาษณ์กับเจเล็ก ซึ่งเจเล็กก็ได้ถาม A ไปว่าเขารู้จักที่นี่ได้อย่างไร A จึงบอกว่าพอดีว่าเพื่อนแนะนำมา เจเล็กจึงถามต่อไปว่า แล้วทำไม A ถึงอยากมาทำงานที่นี่ และชอบอ่านหนังสือหรือเปล่า A จึงบอกว่าเขาต้องการที่จะหารายได้เสริมไปช่วยแม่ และเขาก็ชอบอ่านหนังสือ แต่จะเป็นหนังสือจำพวกการ์ตูนมากกว่า ซึ่งเจ๊เล็กนั้นเธอก็ยิ้มมุมปากออกมาเหมือนคิดอะไรอยู่บางอย่างและเธอก็รับเอเข้ามาทำงานโดยให้ค่าแรงเอวันละ350 บาทแต่วันไหนที่มีการแพ็คของกันเอจะต้องอยู่ดึกหน่อยและเธอก็พาเอเดินสำรวจรอบๆร้านซึ่งทางหน้าร้านนั้นจะเป็นโซนพวกเครื่องเขียนลูกค้าที่จะมาซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็ให้เอช่วยจัดระเบียบภายในร้านตรงไหนที่ไม่เข้าที่เข้าทางก็ให้เอนั้นช่วยดูซึ่งขณะนั้นเองเอก็ได้เดินชนกับกองหนังสือแล้วก็ร่วงลงมาเอจึงบอกว่าเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าถ้าหนังสือมันไม่เป็นที่เป็นทางเขาก็จะจัดขึ้นมาแบบนี้หลังจากนั้นเจเล็กก็ได้พาเอขึ้นไปดูที่ชั้นบนซึ่งทางชั้นบนนั้นมีทางขึ้น2ทางก็คือทางบันไดแล้วก็ทางด้านลิฟต์ซึ่งลิฟต์ส่วนใหญ่จะเป็นใช้ขนของมากกว่าและเธอก็ย้ำให้เอนั้นขยันขยันทำงานหน่อยหลังจากนั้นเจเล็กก็พาเอขึ้นมาที่ชั้นบนซึ่งชั้นบนนั้นมืดมากและไม่มีลูกค้าขึ้นมาเลยเอจึงถามไปว่าทำไมมันมืดจังเลยครับเจเล็กจึงบอกว่ามันไม่ค่อยมีคนขึ้นมาก็เลยไม่ได้เปิดไฟและเธอก็มองไปที่กองหนังสือที่ตั้งอยู่นานแล้วเธอจึงบอกไปว่าสงสารหนังสือพวกนี้นะเขาคงอยากให้มีใครเข้ามาอ่านเขาบ้างเอจึงพูดพึมพำออกไปว่ายุคนี้เขาไม่อ่านหนังสือกันแล้วเจเล็กจึงหันมองหน้าเอเอจึงปิดปากของตัวเองแล้วบอกว่าเขาบอกว่าสงสารหนังสือดีๆพวกนี้นะครับแบบว่าอยากให้มีคนมาอ่านมันบ้างเพราะไม่มีใครยอมมาอ่านมันเลยเจเล็กจึงพูดออกไปว่าโลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนี่นาสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนและเธอก็ให้เอนั้นเดินไปปิดไฟไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแต่มันก็จะมืดๆหน่อยและเธอก็เดินลงไปข้างล่างทิ้งให้เอนั้นอยู่ข้างบนคนเดียวซึ่งขณะนั้นเองที่เอเดินไปปิดไฟก็มีเงาของใครบางคนยืนมองเอจากทางด้านในสุดของชั้นหนังสือและเอก็หันมามองซึ่งเขาก็สังเกตว่ามีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้นแต่เมื่อเขานั้นเปิดไฟขึ้นมาก็พบว่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลยหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่วันต่อมาเอมายืนประจำการอยู่ตรงหน้าร้านแล้วก็มาทำการขายของขายพวกเครื่องเขียนให้กับนักเรียนแต่ด้วยเอนั้นมีนิสัยที่ชอบหยอกล้อลูกค้าเขาจึงพูดแซวลูกค้าแล้วก็หยอดมุกหวานๆให้กับสาวๆที่มายืนเลือกเครื่องเขียนซึ่งขณะนั้นเองเจ๊เล็กก็ได้สังเกตพฤติกรรมของเอซึ่งเธอไม่ค่อยชอบใจนักที่เอนั้นมาแซวลูกค้าแบบนี้การที่เอมาเล่นมุกกับลูกค้าทำให้เด็กนักเรียนนั้นเดินหนีไปเจ๊เล็กจึงพูดกับเอว่าการที่เอนั้นไปแซวลูกค้าแบบนั้นมันไม่ดีเลยเธอว่าเอนั้นไม่เหมาะกับงานหน้าร้านเพราะลูกค้านั้นหนีไปหมดแล้วเอจึงกล่าวขอโทษเจเล็กไปเจเล็กจึงบอกว่าให้เอนั้นไปช่วยงานนุกพนักงานในร้านขนของขึ้นไปข้างบนจะดีกว่าเดี๋ยวหน้าร้านเจเล็กจะเป็นคนจัดการเองเอจึงเข้าไปช่วยนุกแพ็คของและช่วยกันขนขึ้นไปข้างบนหลังจากที่เอกับนุกขึ้นไปชั้นบนแล้วเจเล็กก็สังเกตว่า มีเงาของใครบางคนเดินตามนุกและเอขึ้นไปชั้น2ด้วยแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาหลังจากที่เอค้นของตามนุกขึ้นมาข้างบนแต่เขานั้นก็ไม่พบกับนุกเขาจึงมองไปทางด้านหลังแล้วก็พบว่ามีเงาของใครบางคนที่เดินอยู่ข้างในซึ่งเอนั้นก็คิดว่าเป็นนุกแต่จู่ๆนุกก็โผล่มาทางด้านหลังของเอแล้วเข้ามาตบไหล่เอและบอกว่าทางนี้ซึ่งทำให้เอนั้นตกใจมากหลังจากนั้นเอก็มาช่วยนุกเลี้ยงของเอจึงถามไปว่าเจเล็กจะเอาหนังสือเยอะแยะพวกนี้ไปทำอะไรนุกจึงบอกว่าเจเล็กเขานำไปบริจาคให้กับเด็กกำพร้าเพราะว่าเจเล็กนั้นเป็นคนชอบทำบุญซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆหนังสือบนชั้นหนังสือมันก็ร่วงลงมานุกจึงบอกไปว่าสงสัยจะเป็นแมวแถวนี้แหละมาเล่นเอจึงบอกไปว่าไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะจัดการเองซึ่งนุกนั้นเธอทำสีหน้าแปลกๆเหมือนว่าเธอจะรู้อะไรบางอย่างเธอจึงแซงบอกกับเอไปว่าเธอได้ยินเสียงเจเล็กเรียกเดี๋ยวเธอจะลงไปข้างล่างก่อนงานข้างบนนี้ก็ฝากเอด้วยละกันซึ่งเธอก็มองไปที่ชั้นในของชั้นหนังสือโดยสีหน้าที่แปลกๆและเธอก็เดินลงไปข้างล่างส่วนเอนั้นเขาก็เดินไปหยิบพวกหนังสือที่มันตกลงมากับพื้นเข้าขึ้นชั้นซึ่งขณะนั้นเองก็มีใครบางคนเดินผ่านจากชั้นหนังสือด้านหลังผ่านหลังเอไป หลังจากนั้นเอก็มานั่งอ่านหนังสือที่มีชื่อว่าตุนกูผู้กับชาติมาเกิดเนื้อหาในหนังสือนั้นบอกว่าในค่ำคืนที่มืดมิดมีแสงจันทร์สลัวๆกับเขาที่มีเทียนเพียงหนึ่งเล่มและเขาก็เดินเข้าไปในป่าแล้วก็ได้เจอกับเงาตะคุ่มตะคุ่มซึ่งขณะนั้นเองเจเล็กก็โผล่มาโดยไม่ให้ซุ้มไม่เสียงจนทำให้เอนั้นตกใจเจเล็กจึงบอกกับเอไปว่าชอบเล่มไหนก็เปิดอ่านได้เลยนะแต่ห้ามทำเปียกและยับเด็ดขาดซึ่งขณะนั้นเจเล็กก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังของชั้นหนังสือซึ่งเมื่อเธอมองไปจนทำให้เอนั้นมองตามสายตาของเจเล็กไปแต่เขากลับไม่พบอะไรพบเพียงแค่แสงของหลอดไฟที่มันติดติดดับดับเท่านั้นและเจเล็กก็ขอตัวลงไปข้างล่างและฝากงานเออยู่ด้านบนด้วยแต่เอก็ยังคงมองไปที่ด้านหลังเหมือนเดิมว่าเจเล็กนั้นมองอะไรแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากแสงไฟที่มันเปิดเปิดติดติดดับดับหลังจากนั้นเอก็มานั่งเล่นมือถือและไม่ได้สนใจในการทำงานซึ่งขณะนั้นเงาของใครบางคนที่มักปรากฏให้ได้เห็นก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเอและก็มีเสียงของเจเล็กเรียกเอว่าถ้าเอนั้นเสร็จแล้วก็ให้ลงมาช่วยเจข้างล่างหน่อยจนทำให้เงานั้นหายไปหลังจากนั้นเอก็ได้ทำการแพ็คหนังสือใส่กล่องลังและนำมาไว้ตรงลิฟต์เพื่อต้องการจะขนไปไว้ชั้น2เมื่อเอทำการปิดประตูลิฟต์เรียบร้อยเขาก็ได้กดสวิตช์เพื่อให้ลิฟต์นั้นขึ้นไปชั้น2แต่ลิฟต์มันกลับไม่ทำงานเอจึงชะโงกหน้าเข้ามาในลิฟต์มองไปทางด้านบนว่ามันมีอะไรหรือเปล่าทำไมลิฟต์ถึงไม่ทำงานแต่เขากลับไม่เห็นอะไรและลิฟต์มันก็ยังคงไม่ทำงานเหมือนเดิมเอจึงตัดสินใจอู้งานแล้วก็มานั่งเล่นมือถือตรงหน้าลิฟต์ซึ่งขณะนั้นก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่หัวเราะคิกๆจนทำให้เอนั้นตกใจและมองไปรอบๆแต่เขากลับไม่พบอะไร และจู่ๆลิฟต์มันก็เกิดทำงานเองจนทำให้เอนั้นตกใจขึ้นมาไม่เพียงแค่นั้นเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นยังคงดังขึ้นเหมือนเดิมแต่เมื่อเอมองไปรอบๆเขากลับไม่พบกับสิ่งใดที่ส่งเสียงนั้นมาและเอก็เผลอหลับไปในความฝันของเอเขาได้พบกับผู้หญิงคนนั้นที่มายืนวนเวียนให้เขาได้เห็นและมายืนอยู่ทางด้านหลังในตรงที่เอนั้นหลับอยู่จนทำให้เอนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวหลังจากนั้นเอก็ขึ้นมาบนชั้น2แล้วเขาก็มาแอบเล่นเกมอยู่ตรงระหว่างชั้นหนังสือซึ่งณขณะนั้นเอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเขาจึงมองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบอะไรจู่ๆไฟของชั้น2ก็ได้ดับลงจนทำให้เอนั้นตกใจเขาจึงเปิดไฟฉายจากมือถือของเขาขึ้นมาและเขาก็ได้พบกับผีผู้หญิงที่วนเวียนอยู่รอบตัวของเขาแบบจังๆซึ่งใบหน้าของผีผู้หญิงคนนั้นก็สยดสยองมากๆทำให้เอนั้นวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัวและผีผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งตามเอไป เอจึงเรียกร้องให้คนอื่นช่วยและวิ่งออกจากนอกร้านไปเลยเจเล็กกับนุกที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอทั้งสองคนจึงมองหน้ากันและเจเล็กก็พยักหน้าให้กับนุกซึ่งนุกก็เดินเข้าไปในร้านเจเล็กมองขึ้นไปที่ชั้นบนซึ่งตรงนั้นเป็นชั้นที่วางรูปของเจเล็กที่กอดกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งใบหน้าเหมือนกับเจเล็กไม่มีผิดซึ่งนี่น่าจะเป็นแม่ของเจเล็กเพราะว่าเธอดูมีอายุมากกว่าแล้วก็มีพวงมาลัยที่นำมาไหว้ไว้ซึ่งแน่นอนว่าเธอน่าจะเสียชีวิตไปแล้วและอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่มาหลอกเอและปรากฏตัวให้ทุกคนได้เห็นก็เป็นได้หลังจากนั้นนุกก็ไปนำป้ายสมัครพนักงานมาแขวนไว้ที่หน้าร้านเหมือนเดิมและนุกก็ทำการปิดร้านและเรื่องราวก็ตัดเข้ามาในรายการหลังจากที่ข้อความในเมลนั้นได้สิ้นสุดลงตัวของแจ็คจึงพูดออกมาว่าหลังจากที่เขาได้อ่านเรียบร้อยเขาก็ได้รู้สึกขนลุกกับตัวหนังสือที่ได้พิมพ์เข้ามาซึ่งถ้าเป็นเขาได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเขาคงจะไม่กล้าขึ้นไปบนชั้น2เหมือนกับคุณเออย่างแน่นอนและที่แน่ๆตอนนี้คุณผู้ฟังครับตัวของผมรู้สึกเหมือนว่าผมจะอยู่ตัวคนเดียวเหมือนกับคุณผู้ฟังไม่มีผิดเพราะว่าณตอนนี้ทางวีวีระบาดก็ได้เผลอหลับไปแล้วและเธอก็ยกเท้าขึ้นมาตรงเก้าอี้ของแจ็คด้วยแจ็คจึงหยิบเท้าของวีวีนั้นลงไปแล้วก็ได้พูดผ่านทางรายการออกไปว่าแต่เรื่องราวทั้งหมดเรื่องความสยองและน่ากลัวมันยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้เขาจะขอเปลี่ยนหมวดจากการนำเรื่องราวในเมลที่ทางผู้คนนั้นส่งมามาเป็นการรับสายจากผู้ฟังทางบ้านให้มาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ได้เจอมากับตัวเองซึ่งคนในสายที่จะเล่าต่อไปนั้นมีชื่อว่าคุณเบลดที่มีอาชีพขับแท็กซี่และเรื่องราวหนังสั้น The Black Moon คืนเดือนดับใน EP ที่ 2 ในตอนชั้น 2 ก็ได้จบลงซึ่งเรื่องราวที่พี่แจ็คนั้นกำลังจะพูดต่อเป็นเรื่องราวของใน EP ที่ 3 ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำการเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะขอย้อนไปพูดถึงในเรื่องชั้น 2 ให้ทุกคนได้ฟังก่อนละกันนะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมผีต้องมาหลอก A ด้วยซึ่งอย่างที่ตัวของเจเล็กนะครับผมได้พูดย้ำกับ A ไว้ว่าขอแค่ A นั้นขยันในการทำงานก็พอ และที่เธอถามเอตอนที่สัมภาษณ์ว่าเอชอบอ่านหนังสือหรือเปล่า และเอเขาก็พูดเหมือนเอาใจเจ๊เล็กเฉยๆว่าเขาชอบอ่านหนังสือ แต่เป็นชอบอ่านหนังสือการ์ตูน และเมื่อเอได้เข้ามาทำงานจริงๆ เขากลับไม่ตั้งใจทำงาน และแอบเล่นมือถือ รวมถึงแอบหลับด้วย และเขาก็แทบจะไม่หยิบหนังสืออะไรขึ้นมาอ่านเลย ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ผีแม่ของเจ๊เล็กนั้นไม่พอใจ เลยมาหลอกเอ เพราะว่าเอนั้นเป็นคนที่ไม่ขยัน และไม่ดูแลหนังสือ ซึ่งเธออาจจะรักหนังสือ และรักร้านหนังสือของเธอนี่เป็นอย่างมาก ซึ่งร้านหนังสือจินตนาอาจจะเป็นชื่อแม่ของเจ๊เล็กก็เป็นได้ ซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปหนังสั้นนะครับผม เรื่องที่คนโทรเข้ามาเล่าจริงๆนั้น ว่าเรื่องนี้มีคนโทรเข้ามาเล่าจริงๆ แต่ว่าทางหนังสั้นเนี่ยเขาได้ตัดบางช็อตออกไปนะครับ เพราะว่าเอเขาได้เล่าว่ามันยังมีตอนที่ผีมานั่งโยกตัวให้เขาได้เห็น และในตอนลิฟต์ค้างที่เราได้เห็น จะมีตอนที่ผีนั้นเอาหน้ามาแนบบนพื้น และมองมาที่เอด้วย ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าในตอนลิฟต์ค้างนะครับ ตอนที่เอนั้นชะโงกหน้าขึ้นไปมอง แต่เขากลับไม่พบเจออะไรเลย ซึ่งตัวหนังสั้นก็อาจจะมีการดัดแปลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากเรื่องจริงที่คนโทรเข้ามานิดหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องราวใน EP ต่อไป ติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับผม กับเรื่องราวของเบลดชายหนุ่มที่ขับแท็กซี่ กับเรื่องราวที่มีชื่อตอนว่า คืนโหด ชั่วโมงผวา ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป